สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาซื้อผักนะคะ
เอาไปทำอะไรคะ
เราจะเอาไปทำขนมจีนนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะไป อันนี้ประมาณ100 บาทนะคะ ก็เป็น200 บาท เพราะพี่ไม่มีแบงค์ มีแบงค์สักเท่าไหร่
ฮะสัก5 ลูก6 ลูก
แถมลูก
มาซื้อเครื่องทำขนมจีนกันนะคะ เดี๋ยวให้นางเป็นคนจ่ายค่ะ
กระชายเอาเท่าไหร่จ๊ะ5 บาท 10 บาทจ๊ะ
10 บาทจ้า
10 บาท 20 บาทได้จ้ะ รับถูกไหมอ่ะ รับถูกไหม
ให้นางจ่ายเองนะคะ จะจ่ายเป็นหรือเปล่า
400รับถูกไหม รับถูกที่บอก
เดี๋ยวนะ โอ๊ยทำไมควักเงินควักช้าช้า
เวลารับดิรับเร็วเร็ว นะ ขอบใจนะจ๊ะคนสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องไอซ์ซ่า ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะน้องไอซ์นะคะกับแม่นะคะก็จะมาทำขนมจีนน้ำยาป่านะคะ
ค่ะ น้องไอซ์กระชาย เดี๋ยวนะ ก็จะตำเครื่องน้องไอซ์ไม่กินเผ็ดนะคะ ก็จะใส่หัวหอม ใส่กระชาย เอาหัวหอมกับกระชายมาตำดู อันนี้เนาะ เดี๋ยวนะ
ใส่หมดเลยนะคะ
ใช่ อันนี้ใส่ตะไคร้ลงไปหน่อยให้มันหอม
ร่วงค่ะ
นะคะ
ใส่กระชายลงไปเลยนะคะให้หมดเลยนะคะ
ใช่ ใส่ไม่หมดก็ได้ของลูกอ่ะเดี๋ยวมาเอามาให้แม่ใส่ของแม่ก็ได้
พอยังคะ
อ่ะอาจารย์มา แล้วก็ใส่ปลาทูลงไปจะได้ตำง่ายมันจะได้ไม่กระเด็นหาลูกไง
โอเคค่ะ ใส่ปลาทูเยอะไหมคะหรือหมดเลยคะ
ใส่หมดเลยค่ะ
ใส่หมดเลยนะคะ
ใส่อันนี้ซีกนึงก็ได้ ไม่มีก้างค่ะทำแล้ว
นะคะ ปลาทู
อ่ะ
นี่นะคะ
ได้ นะคะน้ำยาป่า
ใช่ค่ะวันนี้
เดือดละ
เรานะคะทำขนมจีนน้ำยาป่านะคะ
อันนี้ปลาร้า
ปลา
ตามลงไปเลยตามให้มันละเอียดนะจ๊ะ
ค่ะ นี่นะคะตำให้มันละเอียดเลยนะคะ
แบบถ้าบางคนถ้าชอบบุบๆอะไรเงี้ยก็ทำได้ นี่คือทำเป็นพริกแกงเขาเรียกเครื่องแกงนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ของแม่จะสูตรเผ็ด
ส่วนของน้องไอนะคะก็คือสูตรไม่เผ็ดนะคะ
ทำพร้อมกันทีเดียวเลยค่ะเพราะว่านางกินไม่เผ็ดขี้เกียจแยกก็แล้วเขาก็อยากทำมาแบบแม่สอนหน่อยสอนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว น้องไอนะคะก็ไม่เคยกินด้วยนะคะครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่น้องไอจะกินนะคะ แม่คะได้ยังคะ
ไหนคะ
เนี่ยค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวมา ไหน
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวตำนิดนึง ช่วยนางตำหน่อย
แล้วนางไม่มีแรงนะคะ
นี่ค่ะอย่างนี้นะคะ โอเค
นี่นะคะ
ตักใส่เลยค่ะนั่นนะคะ
ตักใส่ไหนคะ
นี่ค่ะถ้าใส่ในหม้อของลูกค่ะ
หม้อของลูกมะหม้อนี้นะคะ
หม้อส่วนตัวนะคะ
แม่นะคะก็จะมีหม้อส่วนตัวของแม่นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะใส่เครื่องแกงลงไป
สมกับทำพร้อมกันจริงๆนะ
ใช่ สูตรแบบทำง่ายๆก็มีเครื่องแกงก็มีพวกพริกกระชายหัวหอม
ก็ทำทีเดียวไปเลยนะคะเพราะว่าน้องไอนะคะก็ไม่เคยทำก็คือให้แม่ทำไปด้วยแล้วให้แม่นะคะสอนไอไปด้วยนะคะ แม่ค่ะอันนี้วางไว้ตรงนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะได้ นี่นะคะ
เอาขยมเข้า นี่นะคะคือถาดมะนาวไอนะคะ น่ารักไหมคะ
นี่คือหม้อของน้องไอซ์ค่ะทำใส่หม้อหุงข้าว
น้องหุงข้าวของน้องไอนะคะ
ทำขนมจีนใส่หม้อหุงข้าวน้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
รอมันเดือดนะคะ
ระหว่างที่เรามันเดือดจะทำอะไรคะ
อ๋อแม่ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่เยอะ <laughs> อร่อยเยอะลูกไม่ต้องใส่ก็ได้ลูกเป็นเด็ก
เพราะว่าถ้าใส่เยอะๆเนี่ยค่ะผมจะร่วงได้นะคะ
อูมามิค่ะอูมามิ
<laughs> นี่นะคะเรามีขนมจีนด้วยนะคะ เพราะว่าเราทำ ชื่อก็บอกแล้วนะคะน้ำยาป่าขนมจีนนะคะก็ต้องมีขนมจีนด้วยนะคะแล้วเราก็ มี ลูกชิ้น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 ด้วยนะคะ นี่นะคะ
ไปเทใส่ค่ะแม่จะไม่ค่อยชอบกินลูกชิ้นสักเท่าไหร่ชอบกินตีนไก่มากกว่า แบบซดน้ำวันนี้จะไม่ทำสูตรเข้มข้นสักเท่าไหร่นะบอกว่า ก็ยัง
ไม่เข้มข้นเหรอคะสีขนาดนี้ค่ะ
<laughs> ไม่สักเท่าไหร่นะคะมันก็
ไม่สักเท่าไหร่หรอคะ
ค่ะ
สีขนาดนี้ค่ะ
ใส่เลยค่ะ
ต้องใส่อะไรมั่งคะ
คุณน้อยใส่ใบกระชายลงไปเลยค่ะ
ใบกระชายใบไหนคะ
ไม่ใช่ค่ะใบใส่อะไรนะ
อ๋อ
ใบมะกรูดค่ะ
ใบมะกรูดนะคะ
แล้วก็ ตักตีนไก่ลงไปเลย
เดี๋ยวค่ะ
พอแล้วค่ะ
นิดนึง
พอแล้วค่ะ <laughs> ตักตีนไก่เลยค่ะอันนี้ตักเลยนะคะ
กล้องคนละอันกันนะคะเพราะว่า
อันนี้เผ็ด
ถ้าอันเดียวกันนะคะเดี๋ยวน้องไอนะคะก็จะติดทัพพีเผ็ดมาจากแม่นะคะ
ค่ะ
ใส่เยอะไหมคะ
ลูกจะกินเท่าไหร่ลูกก็ใส่ลงไปเลยค่ะประมาณนี้
ใส่ทั้งหมดเลยได้ไหมคะ
ได้
เผื่อมันไม่ล้นนะคะ
เพราะว่าน้องไอซ์ชอบกินตีนไก่ค่ะเมนูก็คือยำตีนไก่อะไรอย่างเงี้ย พอแล้วก็ได้ลูกเอามาใส่ให้แม่ก็ได้เอาไว้ตรงนั้นก็ได้
ใส่ให้แม่นะคะแม่ต้องการนะคะ
โอเคค่ะ
นี่นะคะก็คือกระทะน้อยของไอนะคะ
ใส่ปลาร้าลงไปค่ะนัวนัว นัวแน่
แล้วไออะคะ
ค่ะใส่ทัพพีหนึ่งก็พอค่ะ
ทัพพีหนึ่งนะคะ
ค่ะ นัวแน่นอนนะคะ บอกเลย
พอยังคะ
ก็ใส่แล้วลูกก็ชิมดูค่ะของลูกแล้วก็คน
ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ
เอาสองนี้คนก็ได้ค่ะ
ต้องระวังมือนะคะ ขอแยกกันกับแม่นะคะ
นางกลัวเผ็ดค่ะนางกลัวเผ็ด
นางกลัวมากๆเลยนะคะ
เมนูง่ายๆทำง่ายๆแป๊บเดียวเสร็จ แป๊บเดียวได้กินละ
ชิมแล้วนะคะ
แม่ถ้าจะน่าจะเติมผงชูรสอีกหน่อย เพื่อความอร่อย
เด็ดค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหม
เยี่ยม
ดูดิจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
ใส่ปลาร้าอีกนิดหนึ่งดีไหม กะประมาณสูตรลูกอ่ะ
นี่นะคะ ประมาณนี้พอนะคะ
สูตรเข้มข้นค่ะ
เดี๋ยวต้องไอ้นี่ทับพีกันนะคะ เพราะมันจะลงไปไม่ค่อยหมด
ค่ะ ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยค่ะ
ใส่ลูกชิ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกชิ้นนะคะ
ใช่ค่ะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อยค่ะ
อย่าค่ะอย่าผสมกันนะคะ
โอเคค่ะโหยติดไปนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ไอ้ว่าใช้ทัพพีดีกว่านะคะ ไม่เอาด้วยนะคะ
อ๋อลูกใส่ของลูกเพียงพอก่อนเถอะค่ะ
โอ้ ไหวไหมนะคะ อีกนิดนึงค่ะ
ใส่ลูกชิ้นปลานะคะ ใส่ลูกชิ้นปลาลงไป
เอาไป6ลูกพอค่ะ แม่เอาไป4ลูกพอค่ะ
ค่ะเมนูขนมจีนเป็นเมนูที่กินผักค่ะ
ไอ้ขอ7ลูกแม่ขอ
ไปขอลูกชิ้นกับนางมาอีกสักลูกก่อน เพื่อความอุ๊ย ไม่เป็นไรค่ะเอานี่คนก็ได้เนาะเนาะ
เดี๋ยวนะคะ ขอให้แม่ของเรานะคะ ไปล้างแม่หน่อยนะคะ เพราะแม่ของเราเป็นคนทำนะคะ
ค่ะล้างให้นางก่อนค่ะนิดเดียวก็ไม่ได้ ดูด้วยนะคะคนด้วยค่ะ
คนของตัวเองนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ก็กำลังไปล้างอยู่นะคะ อู้น่ากินมากเลยนะคะ มาแล้วค่ะแม่ นี่นะคะได้แล้วค่ะ
ปิดฝาก่อนปิดฝาปิดฝา
ปิดฝาปิดฝานะคะ ของแม่ไม่มีฝาหรอกค่ะ
ค่ะแม่จะเสร็จแล้วค่ะ
เอาแล้วลูกเลยคะ
รอให้มันเดือดค่ะ ความร้อนของหม้อไม่เหมือนกันนะคะ
อันนี้หม้อหุงข้าวค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆก็ทำในครัวค่ะที่ทำที่เตาแก๊ส
ก็ได้
ใช่ค่ะแล้วทีนี้นางก็
ไม่ชอบค่ะ
อยากทำแม่สอนหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ของคุณแม่เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ นี่นะคะ
แล้วพง
ยั่วๆจ้า นี่นะคะ ตีนไก่เน้นๆค่ะ
อันไหนถาดของแม่คะ หรือว่านี่คะ
ค่ะ
นี่เหรอคะ
ก็แม่เดี๋ยวแม่ไปเอาจานได้ค่ะ ไม่เป็นไร
ค่ะน้องไอนะคะก็จะใช้ถาดนะคะ <laughs> ถาดของไอใหญ่อยู่นะคะใหญ่กว่าหน้าไออีกนะคะ ค่ะนะคะ ของเรานะของไอนะคะก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ โอ้น่ากินน่ากินน่ากินค่ะน่ากินน่ากินค่ะ
ชิมหน่อยค่ะชิมหน่อย ชิมหน่อย เครื่องครบไหมคะ
ครบค่ะยกเว้นพริกนะคะ
ระวังร้อนนะคะ
ขอถาดของเรามาเป็นตัวรองเลยค่ะ
แม่
ร้อนค่ะ
ทำเองเป็นไงมั่งคะ ชิมใหม่
ใช้ได้เลยค่ะ
คนคนคนเลยค่ะ คนหน่อย เขาบางคนไม่กินพริกเลยค่ะ ทำกับข้าวนี่ต้องสอนแบบว่า เครื่องครบยกเว้นพริกค่ะ ชอบทำกับข้าว ชอบทำนู่นนี่นั่น
ใช้ได้ค่ะใช้ได้
อะไรนะคะ เป็นไงบ้าง
ใช้ได้ค่ะใช้ได้
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช้ได้ค่ะ เยี่ยมมาก ยอดมากค่ะ ค่ะถึงขั้นตอนโรยผักแล้วนะคะ
ค่ะ น้องไอซ์ก็จะเอาสุกเหนือนิดนึง เพราะว่า
เด็กนะคะ
เด็กค่ะ ระวังหม้อนะคะ ค่ะแล้วก็
แล้วถั่วคะ อันนี้ค่ะ
พอแล้วค่ะไม่ต้องใส่ค่ะ
ทำไมอะคะ
ไว้กินแกล้มค่ะ กินกับตอนที่กินขนมจีนค่ะ โอเคค่ะ
ยังไม่หมดค่ะ
คนด้วยค่ะ
คนด้วยนะคะ
หม้อน้อยของเขาค่ะ หม้อแซ่บๆของคุณแม่นะคะ
ตอนนั้นหรอคะแม่บอกว่าอันเนี้ย แค่เบาๆนะคะรู้สึกว่ามันแรงมากเลยนะคะดูสีก็รู้แล้วนะคะ
แม่กินเผ็ดค่ะ เป็นไงคะ จะชิมอีกแล้ว ปกติกินแต่ขนมจีนใส่น้ำปลา ขนมจีนใส่น้ำปลา ก็ลองดูค่ะ ลองให้เด็กๆลองทำหรือเนี่ยค่ะ เป็นกิจกรรมที่ระหว่าง
ยอดมาก ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมากินกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะนะคะเรานะคะก็จะมาถึงขั้นตอนการ กินแล้วนะคะ
แล้วเราก็ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น้องไอซ์นะคะก็จะตักเลยนะคะ
โอเคค่ะ
นี่นะคะยั่วๆค่ะ นี่นะคะยั่วๆเลยนะคะ อย่างแรกต้องมีลูกชิ้นนะคะ ต้องราดฉ่ำเลยนะคะ ใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ ขนมจีนต้องเป็นแบบ
ของฉ่ำค่ะ
ต้องกินผักอ่ะ
ต้องมีผักอยู่ในตัวนะคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวมันไม่นัวนะคะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ ยั่วๆค่ะ ผักเยอะๆ นี่นะคะ สองคนแม่ลูกอยู่บ้านไม่ทำอะไรค่ะ ทำกินขนมจีนกินกันค่ะ กินผัก ว่าไงคะ
ขออนุญาตเอาช้อนอันนี้ออกนะคะ
เนี่ยค่ะ เอาถาดผักออกมาทางนี้กับแม่ก็ได้มา
ใช่ค่ะ นี่นะคะ
ของลูกไปเลย โอเค ชอบกินตีนไก่เอาตีนไก่ออกมาเยอะๆก็ได้ โอเคไหมคะ นี่จะได้ภูมิใจนะคะว่าเป็นฝีมือของตัวเอง ปรุงเองทำเอง นะคะ ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะทำถ้าของเขาทำเองนะคะ เขาก็จะกินเยอะแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะตะเกียบของเรามาแล้วนะคะ พร้อมกินแล้วค่ะ
ยั่วๆค่ะ
เยอะๆค่ะ
แซ่บค่ะ
แซ่บค่ะ
ผักเยอะๆเนาะ
ใช่ค่ะ มีลูกชิ้นด้วยนะคะ ส่วนไอซ์นะคะ ก็คีบตะเกียบไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ว่าความฟินนี่คือใช้ได้เลยค่ะ
อร่อยค่ะ อร่อย สูตรนี้แซ่บ
น้องไอซ์เป็นคนที่กินผักอยู่นะคะ น้องไอซ์จะกิน ถั่ว
โชว์เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ดูนะคะ อร่อยนะคะ
กินขนมจีนนะคะ ลองชิมสิคะว่าน้ำยาที่ใส่ขนมจีนแล้วมันจะฟินมันจะเข้ากันรสชาติเป็นยังไงคะ เครื่องครบทุกอย่างนะคะ ยกเว้นพริก
เด็ด ค่ะ
เนี่ยค่ะก็จะหาเมนูให้เขากินเพื่อที่จะให้เขากินผักได้ด้วย ทำเป็นด้วยเป็นลูกผู้หญิงต้องทำเป็นนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเราสองคนแม่ลูก
ดูนะคะน้องไอจะกินแตงกวาให้ดูเลยค่ะ
เหรออ๋อโอเคค่ะ
นี่ค่ะ
กินลูกชิ้นต่อเลยค่ะ นี่เลยค่ะจิ้มเลยค่ะไม่ใช้ส้อมก็ได้ค่ะ เด็ดค่ะบ้านไหนก็ลองดูนะคะแบบ ให้เด็กกินผักด้วยได้ทำด้วย
นี่นะคะดูค่ะ
ค่ะและสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe
<laughs>
ในช่องของเราด้วยค่ะบ๊ายบาย
อะไรนะคะพูดใหม่สิคะ
กดไลค์กด subscribe กดแชร์ ให้เราด้วย
ที่ช่องของน้องไอซ่าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไอ้
กินต่อเลยค่ะโอ้โหล้นปากนะคะ
เยี่ยมค่ะ บ๊ายบายค่ะ
คุณนุคะ คิดอะไรอยู่คะ
เหมือนผมจะลืมอะไรไปเลยอะ ช่างมันเถอะครับ พักก่อนดีกว่า
บ๊ายบาย
เชิญครับ
แม่อยากได้ข้าวเหนียวเหรอ
ผมนึกออกแล้วครับ ว่าผมลืมอะไร
หนูฉัดหายไปไหนเนี่ย หนู โทษทีนะจ๊ะ คือฉันรู้สึกคุ้นหน้าหนูมากเลย หนูเป็นเพื่อนกับหนูปกฉัดหรือเปล่าจ๊ะ ใช่ค่ะ หนูชื่อนุสราค่ะ ฉันจำได้ผิดจริงๆด้วย ฉันนวลแขนะ หนูปกฉัดก็พูดถึงหนูบ่อยมากเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า คุณน้ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ?